สวัสดีครับ ผมน้องคุณครับ สวัสดีค่ะน้องแป้ง
อ่ะต่อเลยลูกวันนี้คุณมาทำอะไร
วันนี้ผมจะมาทำเค้กกล้วยหอมกันนะ
คุณพูดไปเลยไม่ต้องไม่มีน้อง แม่ขยับไปตรงนี้แม่ขยับไปตรงนี้
ป้า
Amp ก็ถ่ายไปแล้วก็ปิดไปด้วยแล้วก็
ป้าครับป้าใส่ได้ตอนนี้เรากำลังยีกล้วยอยู่นะเจ้า อะไร ไม่ไหวแล้วทำของให้ดูเลย ไม่เอาอ่ะกลัวมันเริ่มเหมือนเมื่อวานตอนนั้นอ่ะที่ตกไข่อ่ะโอ้โห
ตีไข่ตอกไข่อีกหกฟอง
ไข่เลอะเลยอ่ะไข่แตกปุลงเสือเลย ว่าไหม
ตีไข่ตีดีลูก
เทลงเทเลยเทเลยเทให้หมด
แป้งเทน้ำตาลนะคะ
ให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตาลเราใช้เป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง
โอเค
คนไข่ค่ะ เทไข่ใส่ชามนะคะ
น้ำตาลยังไม่ละลาย
น้องมาก
เห็นไหมถ้าร่อนอย่างเงี้ยกระเด็นออกข้างนอกหมดอ่ะ
อุ้ยลงมาเพียบเลย ตัดด้วยกันนะ โหสีที่ปาก
อ่ะ
เผ็ด
อ่ะพอก่อนพอก่อนแค่นี้พอก่อนวางกันสิ
นี่ไง
เดี๋ยวบอกเกี่ยว
กล้วยโอ้โห
เทกล้วยใส่
กล้วยญี่ปุ่นเรามานั่งดู นั่งลงสิติดสีปูนปูน ได้
อืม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 
โอ้ ทุกคนมันเหมือนนี่ไหมเหมือน
คนดีๆครับ
ออกมา ทำให้มันถนัดหน่อยมือเดี๋ยวก็หล่นตุ๊บลงไปอ่ะ พอมันหนักอ่ะ ห้องพี่ลูกเกด
เป็นอย่างนี้นะคะ
อ่ะแป้งหอม ไม่ต้องโรย โรยแค่อันเดียวพอ
ไม่ต้องเยอะนะลูก นี่อันนี้
อันนี้ใช่ไหม
ค่ะ อันไหนที่ไม่โรย โรยดีลูก อีก15 นาทีมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้นึ่งก่อน
พ่อแอมพ่อเรายัง
ได้ประมาณนี้นะคะ
ขนมเค้ก
อร่อยอยู่
เค้กกล้วยหอมที่เราทำก็เสร็จแล้วค่ะ
มีทั้งอันใหญ่
เราจะมาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะน้องๆน้องๆ
อร่อยมากเลยอะ
น้องๆพี่ๆก็อย่าลืมทานด้วยนะครับอร่อย เริ่มกดรับอย่าลืมกด เอ้ย พวกนี้ว่าเราก็จะจบคลิปไปแค่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์ให้เป็นช่องกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถ้ามันพูดไอ้นี่ไม่ได้แอล